สวัสดีครับวันนี้ Sakorn Agriculture จะมารีวิว ตู้แอร์นำเข้าจากจีนนะครับ ซึ่งก็ นะครับเป็น ตู้ นำเข้าครับ อันนี้ เป็น น่าจะเป็นตอน ยกลง ตอนเขาโหลดลงจากเรือนะครับตอนนี้ บางโคลนบิดนิดนึงครับ เป็นตู้แอร์2ตอนนะครับ กระจกนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็น กระจกลามิเนตหรือเปล่าครับแต่ เป็นกระจก คิดว่าน่าจะเป็นกระจก temper นะครับก็คือ กระจกนิรภัยครับ ถ้าเป็นกระจกลามิเนตก็จะเป็นกระจก2ชั้นนะครับ คล้ายๆของรถยนต์นะครับ เดี๋ยวดูโดยรวมภายนอกก่อนครับ ครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้า ครับ กระจกมองข้างครับ ตัวนี้ ที่ เลือกก็จะเป็นไฟ ด้านบนนะครับ เลือกเป็นไฟตัว2ดวงนะครับ ซึ่งก็ให้มาเยอะอยู่สวยงามด้วยครับ ไฟคล้ายๆโปรเจคเตอร์นะครับเป็นหลอดข้างในเป็นหลอด กลมๆนะครับ สวยงามครับสวยมาก ครับ อันนี้ไฟท้าย สวยครับไฟท้าย คล้ายๆรถยุโรปนะครับคล้ายๆพวก ไฟท้าย สวยครับ ตัวนี้ได้มาเป็นตัวสีแดงครับ ซึ่งก็ตัวรถที่เรามาใส่จะเป็น New Holland ครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะต้องทำสีใหม่ ครับข้างหลังก็จะมีไฟ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ2ดวงฝั่งละ2ดวงสองข้างครับ เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ นี่ครับ บิดยากนิดนึงครับยังใหม่อยู่นะครับ กุญแจนะครับจะล็อกประตู ครับ โชค ใส่โชคดึงประตูนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นภายในครับ ตู้แอร์นำเข้าจากจีนนะครับ นำเข้าเองใช้เองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็ ถ้าเราเอามาใส่เราก็ จะเอามาดัดแปลงนะครับ ฝั่งนี้ จะเป็นเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นซีดีหรือเปล่า ไม่มี เป็น MP3 นะครับ SD MP3 Player นะครับก็ ใช้เล่น USB ได้นะครับ อันนี้ที่วางแก้วน้ำ อันนี้ก็ไว้ใส่ของนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดเปิดแอร์นี่แหละครับ ไม่แน่ใจว่ามีฮีตเตอร์ไหม ครับ อันนี้เปิดแอร์ให้เปิด อันนี้ปรับความเย็นนะครับ นี่ปิดเปิด อันนี้น่าจะเปิดอะไรนี่แหละครับ น่าจะเป็นระดับ อันนี้ ไม่ปัดน้ำฝนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพัดลม อันนี้อะไรไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับพัดลมครับตู้จีนส่วนใหญ่ก็ ที่ใส่มานะครับแถมพัดลมมาให้นะครับ พัดลมครับเล็กกระทัดรัดสวยงามมากครับ มี ลำโพงนะครับด้านบนฝั่งเหนือศีรษะ ตัวนี้ก็ช่องลมครับ อันนี้น่าจะเป็นช่องแอร์ ครับ นี่ครับตัวนี้เลือกที่เลือกรุ่นนี้ครับเป็นรุ่น150แรงครับ มี ซันรูฟด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นกระจกด้านบนนะครับ น่าจะมีม่านนะ ม่านอยู่ไหนเอ่ย เปิดทางไหน เปิดไม่ได้แน่นนะครับ ฝั่งนี้ อันนี้ปิดเปิดด้านหลังกระจกด้านหลัง ครับ นี่ครับ อันนี้เก็บอะไรสักอย่าง ช่องเก็บของ โดยรวมก็จะเจาะชุดพวก control อะไรมาให้นะครับ บางอย่างอาจจะใส่ได้ครับ บางอย่างก็จะใส่ไม่ได้ครับ ก็จะต้องดัดแปลง นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใส่ ตัวเบาะ ครับ ก็ อันนี้ แผ่นปิดครับ ชุดโยก control นะครับ ก็ตัวทุ่นนี้ ทางร้านไม่ได้ใส่มาให้นะครับเนี่ยครับ พวกโยก control พวกต่างๆ ก็ถอดออกหมดครับ โอเค อันนี้เป็นไฟครับ ไฟ ครับ ม่านด้านหน้าครับ มีม่านด้วยครับ ครับปิด รูดครับปิดตัวนี้ ครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกครับ ข้างนอกอีกรอบครับ อันนี้งอนิดนึงครับ <laughs> ตัวยก <laughs> ลงเมื่อกี้งอครับ มี เสาอากาศครับเสาวิทยุเสาอากาศ ครับรุ่นที่เราเอามาใส่ครับ TT4.55 ครับ50แรง ครับก็ เปรียบเทียบกันนะครับ นี่ครับ ภายในที่เราจะรื้อมาใส่ในตู้แอร์ ครับ พวกนี้ก็ต้องถอดออกหมดครับ เรามาดู ของ ที่มากับตู้ครับ อันนี้บันไดครับ บันไดข้างสองฝั่ง คอมเพรสเซอร์ครับ รุ่นไหนยี่ห้อไหน ZF 5H 5H14 ครับ รุ่น Z6626 ครับรุ่นมัน 12 โวลต์นะครับ 2 ร่อง อันนี้ แผงคอยครับ ใส่มา ก็ ค่อนข้างจะบางนิดนึงครับ แผง ไดเออร์ อันนี้แผงเหล็กที่มากับตู้ก็ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็น ยึด นะครับตัวที่ยึดตู้ครับกับไอ ตัวเพลานะครับ ก็จะสวมกับเพลารถ อันนี้ก็ยึดจากตู้ด้านบนนะครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัวยึดตู้ด้านหน้านะครับ น่าจะแถว ไอตัว ด้านหน้าครับ ถ้า ตัวนี้ ก็จะเป็น ใส่พวก ลูกยางสั่นสะเทือนครับ อันนี้ยึด จาก เพลาครับอันนี้ก็ยึดตู้จากฝั่งด้านหน้าครับ อันนี้ก็จะยึดกับตัวรถน็อต4ตัวเนี่ยครับ ก็ จะตั้งแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่ ครับ เอามาใส่ครับ ดูอีกรอบนะครับ ภายนอก สวยครับ ตัวนี้ก็เป็น
กำลังจะลงมาเช้านี่
เท่าไหร่ล่ะ
แสนกว่าบาท